สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม mir โฟร์ OverTopup นะครับ ตอนนี้ทางร้านเนี่ยรับเติมทุกแพ็คของเกม mir โฟร์ เลยนะ รับรองว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน หากใครกลัวติดปัญหาหรือว่าเติมไม่เป็นอะไรแบบนี้ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ สวัสดีชาว mir โฟร์ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะ มีใครเข้าไปร่วมกิจกรรมใหม่กันบ้างแล้วหรือยัง กิจกรรมนี้มีชื่อว่าแท่นบูชาแห่งความมืด ซึ่งเข้ามาให้เราได้เล่นกันแล้วนะณวันนี้ โดยกิจกรรมนี้นะมันจะจัดขึ้นทุกวันเวลา สองทุ่มไปจนถึง สามทุ่ม เอาง่ายๆนะ เอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือ มันคือกิจกรรมวอลเหมืองข้ามเซิร์ฟนั่นเอง โดยกิจกรรมนี้จะแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่ายด้วยกัน ก็คือฝ่ายตั้งรับ แล้วก็ฝ่ายโจมตี ถ้าเราคลิกดูมันก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับว่า เฮ้ย ถ้าเป็น ถ้าคุณเป็นฝ่ายโจมตีเนี่ย มันหมายถึงผู้เล่นที่มาจากต่างเซิร์ฟเวอร์ ก็คือเขามีหน้าที่ที่จะต้องเข้าไปโจมตีศิลาหินที่อยู่ใจกลางเหมืองนั่นเอง ทุกอย่างมันจะเหมือนกับวอลเหมืองปกติเลย เพียงแต่เปลี่ยน เปลี่ยนเงื่อนไขเฉยๆว่าฝั่งโจมตีเนี่ยจะเป็นคนที่มาจากเซิร์ฟเวอร์อื่นแค่นั้นเอง นอกนั้นเหมือนกันหมด แล้วก็ฝั่งตั้งรับเนี่ยจะเป็นคนในเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง ทีเนี้ยไอ้แท่นบูชามันก็จะเหมือนกันเด๊ะเลย ถ้าต้องการที่จะฮิวแท่นบูชาเนี่ยหลังจากที่มันถูกโจมตี เราก็ต้องเข้าไปยืนในวงวงล้อมอ่ะ มันจะมีกรอบของมันอยู่ แล้วมันก็จะฮิวตัวเองอัตโนมัติเมื่อเราส่งคนเข้าไปยืน ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ ถ้าเราคลิกเข้ามาดูที่แผนที่ในเหมือง นี่นะ มันจะเกิดที่เนี่ย ไอตัวศิลาหินตัวนี้มันจะเกิดที่ชั้นสี่ของทุกเหมืองนะครับ สามเหมืองเลย แล้วก็เกิดพร้อมกัน คนที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ก็คือเจ้าของเหมืองเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องคอยปกป้องศิลาหิน ไม่ให้ถูกโจมตีจากผู้เล่นที่มาจากเซิร์ฟเวอร์อื่น เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันถูกทำลายแตกเป็นเสี่ยงๆนะครับ อัตราการขุดแร่เหล็กดำในเหมืองเนี่ยจะลดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว จากเดิมคุณอาจจะเคยขุดได้ครั้งละ หนึ่งร้อย มันก็จะเหลือแค่ครั้งละ แปดสิบ และเมื่อศิลาหินถูกโจมตีแตกไปปุ๊บ มันจะใช้เวลาฟื้นตัวถึง สาม วันเลยนะ แล้วมันถึงจะเกิดขึ้นมาใหม่ นี่ถือว่าเขาทำกิจกรรมมาให้เราแบบต้องไปเฝ้าเหมืองเกือบทุกวันเลยนะเนี่ย ไม่ใช่เกือบแหละ ต้องไปเฝ้าทุกวันเลยนะครับ เพราะถ้าถูกตีแตกเนี่ย หรือมีใครหลอยเข้าไปตีเนี่ย <laughs> ซวยเลยนะ คือมันจะส่งผลกับคนที่เข้าไปขุดแร่เหล็กดำในเหมืองทั้งหมดเลยนะครับ อัตราการขุดเนี่ยลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครเลย ถ้าคุณเข้าไปขุดในเหมือง โดนหมด เหมือนติด debuff อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะครับ แต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ใครที่เป็นเจ้าเหมืองอยู่ คุณควรจะมีการจัดเวรยามในส่วนของการลงกิจกรรมนี้ไว้ เพราะมันมีทุกวัน อ่ะทีนี้ต่อมานะครับ ผมเนี่ยได้ทำการเก็บใบตั๋วสุ่มกาชาจากรอบที่แล้วนะ ผมบอกว่า อีกไม่กี่แต้มผมก็จะได้แต้มสัญญาครบแล้ว นี่นะครับ นี่นี่หัวข้อเรียก นี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันในส่วนของวิญญาณแดงกันดีกว่าวันนี้ เราก็คิดว่าน่าจะได้คัมภีร์แดงร่วมไปด้วย ไม่รู้ว่าถึงไหมนะ น่าจะถึงนะครับ น่าจะได้เปิดทั้งสองอันเลย นี่ แล้วก็ในส่วนของอัปเดต patch ที่เข้ามาเนี่ย มีใครคลิกเข้าไปดูแล้วบ้างหรือยังว่ามีสัตว์วิญญาณเข้ามาใหม่ ผมนึกว่า Import มาจากดราก้อนบอลนะครับ นี่เลยนะ เทพเจ้ามังกร การได้มาเนี่ย ไม่ใช่ได้มาจากการสุ่มนะ ได้มาจากการรวบรวมลูกแก้วทั้งเจ็ดครับ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> มัวละ แต่ว่า status เนี่ยค่อนข้างจะเออไม่ใช่ status skill ค่อนข้างจะดีมากๆเลย ถ้าได้ตัวนี้นะครับ มันแทบจะครอบคลุมการฟาร์มทรัพยากรทั้งหมดเลย ดูนี่นะ เก็บรวบรวมแก่นพลังงาน อี เอ็กซ์ พี การล่า ทองแดง อัตราการ drop item รวมไปถึง drop โชคดี โอ้โห มาครบทุกอย่างเลยสมกับเป็นมังกรดราก้อนบอลจริงๆ <laughs> แล้วก็อันนี้เมื่อโจมตีโดนมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะฟื้นฟูค่า เอช พี สูงสุด คือมันดีมากๆเลยนะ ได้ตัวเดียวเนี่ยเป็นสายฟาร์มแบบ โอ้โห แล้วยังเพิ่มทั้งกายภาพทั้งอาคมอีก มันดีจริงๆนะ ผมเนี่ยอยากได้มากๆเลย แต่ถ้าเพิ่มสัตว์แดงมาก็ดีเหมือนกันนะครับ เวลาเราเปิดสุ่มกาชาโอกาสที่เราจะได้ซ้ำเนี่ย มันก็จะถูกหารลงไปอีก นี่ แปลว่าโอกาสได้ซ้ำเนี่ยมันจะน้อยลงไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะได้สัตว์แดงตัวอะไร ไป เดี๋ยวเราไปลุ้นกันในส่วนของการสุ่มกาชากันเลย นี่นะครับ ไปที่หัวข้อเรียก เราจะเริ่มกันที่วัตถุดิบมังกรกันก่อนแล้วกัน ห้าสิบ ห้าสิบใบ ก็คือห้ารอบนั่นเอง ไป แทนแทน ตึม นี่อยากรู้เร็วๆแล้วว่าสัตว์แดงที่จะได้เนี่ย มันจะได้ตัวอะไร ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมดหกตัว คิดว่าขออย่าซ้ำก็พอ กว่าจะสะสมได้นะ แต้มสัญญาเนี่ยเล่นมาจะปีนึงแล้ว เพิ่งจะครบเองเนี่ย ถ้าได้ซ้ำเนี่ย โอ้ไม่ไหวนะ แต่ถ้าได้ซ้ำเนี่ยก็ดีไปอีกแบบตรงที่เราสามารถที่จะเก็บรวบรวมให้ครบสี่ตัว แล้วก็อาจจะได้สัตว์ทองในตำนานก็ได้จริงไหม อืม แต่หลายๆคนในแคลนผมนะครับ เปิด เปิดได้สัตว์แดงซ้ำเนี่ย ก็เฟลไปหลายคนนะ ก็ได้ช่วยกันปลอบใจอยู่หลายวันกันเลยทีเดียว <laughs> เอามาแล้ว เปิดเลย นี่ ไปต่อกันอีกหนึ่งรอบ ไคลแม็กผมมันอยู่ที่สัตว์วิญญาณนะตอนนี้ อืม รีบเปิดเลย รีบไป เร็ว จึ๊บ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 อืม เอาเอาแล้วนะ ต่อมาที่สัตว์วิญญาณนับสี่รอบ เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องเบรกไว้ก่อนไหม ถ้าเกิดเราเปิดไปเกินเนี่ย มันจะนับให้ไหมครับ แต้มที่เกิน ไม่น่าจะนับนะ เดี๋ยวเราลองขย่มไปรอบแรกก่อนแล้วกัน ไป แต่นั้นแทนตึม อืม ชึบ นี่สิบเอ็ดแต้ม ไอ้ยะ อีกสี่ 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 เอาวะ ดูนะมันจะนับไหมส่วนที่เกินนะครับ ยอมให้มันแล้วกัน แต่นั้นแทนตึม อืม มาไหม มาไหม ไม่มา แต่ว่าแต้มสัญญาครบแล้ว ไอ้ นี่ เวลามันครบ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยลุ้นกันตอนสุดท้ายแล้วกัน เอาเป็นว่าสุ่มไปจนครบเลยนะ ผมคิดว่าคัมภีร์ skill ก็น่าจะได้แหละ เพราะว่าน่าผมผมสะสมได้ห้าสิบใบอ่ะ อืม นี่อีกหนึ่งรอบนะไป แทนแทน ตุ่ม อืม เอ้ย เอ้ย นี่ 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 แล้วก็ไปต่อที่คัมภีร์ skill เลย ห้ารอบจัดไป แทนแทน ตุ่ม แล้วเดี๋ยวเราก็ไปผสมกันนะ เหมือนเดิมเลย มาแล้ว มาแล้ว นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ย นี่ คัมภีร์ดูดชีวิต ไปต่อ แต่ดีนะมันนับทบให้นะ ทีแรกคิดว่ามัน มันจะตัดทิ้งเลย ไม่นับทบให้ เพราะเราไม่เคยเก็บถึงไง เราก็เลยไม่รู้ แต่รอบนี้รู้แล้ว นี่ อีกรอบ อีกรอบ อีกสองรอบ ไป แทนแทน ตึม นี่ มาไหม มาไหม ไม่มานะครับ สมกับรอบที่ได้แต้มสัญญาจริงๆ มันเกลือจริงๆนะ คือผมสุ่มไม่ได้ ไม่เคยสุ่มได้ของแดงจากการเปิดกาชาพวกนี้เลยจริงๆ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย มันยังไม่ได้อ่ะ อีกสิบเล่มอ่ะ เอ้ย อีกต้องอัญเชิญอีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันถึงจะได้ โอ้โห งั้นไว้ลุ้นกันรอบหน้าแล้วกันนะ ในส่วนของคัมภีร์ skill เอาเป็นว่าเรามาลุ้น เอ้ย ก่อนที่เราจะลุ้นเนี่ย ไปผสมก่อนดีกว่า ผมต้องไปเอาของที่คลังก่อนนะครับ อ่า แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่คลังแล้ว เดี๋ยวผมเอาสัตว์ฟ้าแล้วก็สัตว์เขียวออกมาให้หมดก่อน แล้วเรามาลุ้นไปพร้อมกัน นี่เก็บไว้เยอะมาก ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบ ผมได้เตรียมทำ เอ่อ ข้อมือแดงไว้แล้วนะ เหลือแค่แร่ไม่กี่ชิ้นแค่นั้น เดี๋ยวน่าจะได้ เห็นข้อมือแดงของผม อีกไม่กี่วันนี้แหละ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ <laughs> แล้วก็ โอเค ทีนี้ผมมีแต้มอันนี้อยู่ ต้องไปแลกไหมอ่ะ สิบสอง อ่ะได้อีกสี่ตัว เดี๋ยวผมบินไปแลกก่อนนะครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่กับกริดฟอร์สม้าสีเข้มนั่นเอง เราก็ทำการแลกเลยครับ สัตว์วิญญาณ นี่ได้ถึงสี่อันเลยทีเดียว เราก็ทำการใส่เข้าไปครับ อ่า นี่จากนั้นเราก็ผสมรอ ผสมเขียวรอไปก่อน เพื่อที่รอให้คนกดสนับสนุนนั่นเองนะครับ นี่ เอาเลย จึ๊บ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  นี่โผล่มาหนึ่งตัว เอาอีก เอาอีก จึ๊บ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  นี่อีกหนึ่งตัว เอาอีก เอาอีก จึ๊บจึ๊บ นี่อีกหนึ่งตัว อ่า ทีนี้ก็ คัมภีร์วิชา นี่แน่ ไปต่อไปต่อ ยังไม่หมด ยังไม่หมด นี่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 เนี่ย นี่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 สองเล่ม นี่ นี่ เอาอีก เอาอีก นี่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  อีกหนึ่งเล่ม นี่ เอาอีก เอาอีก นี่ไหน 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 อีกหนึ่งเล่ม นี่ นี่ อยากเจอ อยากเจอ เออ ยังได้อีก ยังได้อีก นี่ หมดแล้ว ทีนี้ ก็ถึงคิวของสัตว์วิญญาณนะครับ เดี๋ยวผมทำการ ใช้แต้มเร่งเลยแล้วกัน อ้าว มีคนกดสนับสนุนแล้ว กดไปอีก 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 เอาอีก เอาอีก กดอีก อืม กดเลยแล้วกันนะครับ ไม่รอช้าละ อึ๊บ อึ๊บ นี่ ชืบ สี่ตัว จากนั้นเราก็จะทำการผสม นี่นะ เอานะครับ ได้กี่แถว สามแถวก็เสียวได้ มารอลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ถ้าไม่ได้แต่อันนี้ก็เดี๋ยวไปลุ้นแต้มสัญญาแล้วกัน ว่ามันจะซ้ำไหมนะ เอาแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม เอ้ย เอ้ย ไม่ได้ อีกหนึ่งรอบ ไป เอ้ย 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 <laughs> มาจนได้ โอ้ เดี๋ยวนะครับ ขอทำใจสักแป๊บหนึ่งกินน้ำแป๊บหนึ่ง เสียงแหบแห้งหมดละ มา มาลุ้นไปพร้อมกันนะว่าจะได้ตัวอะไร ขออย่าซ้ำนะ อืม ตอนนี้ เอ้ย ถ้าได้ตัว มัน มันมีโอกาสจะได้ตัวมังกรไหม มันก็ต้องมีแหละ เอาเลยนะ one ผมจำไม่ได้แล้วนะว่าผมมีตัวอะไรบ้างตอนนี้สัตว์แดง ผมตื่นเต้นมาก two three โอ้โหซ้ำ มันได้ซ้ำ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปเปิดแต้มสัญญากันต่อนะครับ เฮ้ย อะไรวะ เอาเหลือแต้มสัญญา นี่ กดแล้วมันจะเปิดให้เลยใช่ไหม เอาแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม อึด อ้าว อ๋อ ต้องเรียกใช่ไหม one two three เอ้ย ไอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันทำไมมาแบบนี้วะ โอ้ อ๋อ มาให้ลุ้นแบบนี้เลย โอเค เมื่อกี้ซ้ำไปแล้วนะ รอบนี้ <laughs> ถ้าซ้ำอีกเนี่ย ตายหาเลย <laughs> ได้ซ้ำสองตัว อ๋อ ไม่กล้าเปิดกันเลยทีเดียว one two three เอ๊ะ ซ้ำอีกแล้ว ซ้ำสองตัว อะไรเนี่ย พอแล้วปิดเกม ไม่ไปต่อแล้ว โอ้ยซ้ำสองตัวท่านผู้ชม อืม ถ้าได้อีกสองตัวเนี่ย อาจจะได้สีทองก็ได้นะ คิดในแง่ที่ดีนะครับ โอเควันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย